กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ศึกษาสภาพปัญหาของการเกิดอุทกภัยในอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งทุกๆปีจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง เกิดสภาวะน้ำท่วมขังในพื้นที่เป็นระยะเวลานาน ประชาชนและเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ฐานการผลิตได้รับผลกระทบ ทำให้เกษตรกรเสียโอกาสในการสร้างรายได้ และขาดแคลนอาหารเพื่อการบริโภคในช่วงขณะน้ำท่วม กรมประมงเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตโปรตีนประเภทปลา ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีราคาและต้นทุนในการเลี้ยงต่ำ แต่มีคุณภาพและปริมาณโปรตีนสูง สามารถใช้เพื่อการบริโภค เพื่อทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ประเภทอื่นได้ กรมประมงจึงได้จัดทำโครงการนำร่องการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร โดยน้อมนำแนวพระราชดำริปรับใช้ในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีด้านการประมงขึ้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่
ครับกรมประมงก็ได้ดำเนินโครงการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้เพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านการประมงและพัฒนาคุณภาพ ชีวิตความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้นให้แก่เกษตรกร ซึ่งสามารถมาปรับตัวและก็ได้รับ การบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยรวมทั้งสามารถสร้างความมั่นคง ทางด้านอาหาร ให้กับเกษตรกรได้อย่างเพียงพอและเกิดความยั่งยืน ซึ่งในโครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่ สามข้อนะครับข้อแรกก็เป็นการส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มชุมชนประมง ท้องถิ่นให้เกษตรกรสามารถ มารวมตัวกันบริหารจัดการบำรุงรักษา การอนุรักษ์การฟื้นฟูและการใช้ประโยชน์จาก ทรัพยากรสัตว์น้ำภายในแหล่งน้ำซึ่งมาจัดตั้งเป็นเป็นคุ้ม แต่ละคุ้มก็จะบริหารจัดการแหล่งน้ำของตัวเองอันที่สองก็เพื่อให้ชุมชนมีที่มีแหล่งน้ำอยู่เนี่ยใช้ แหล่งน้ำมาผลิตอาหารโดยเฉพาะสัตว์น้ำเพื่อบริโภคเพื่อรองรับการขาดแคลนอาหารในช่วง เกิดอุทกภัยก็ดีหรือที่ได้รับความเดือดร้อนในโอกาสอื่นๆก็ดีเพื่อให้ มีความมั่นคงทางด้านอาหาร ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่สามก็ จะให้เป็นจุดเรียนรู้และก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในรูปแบบต่างๆให้เป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้ไปสู่ชุมชน ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไข ปัญหาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในยามเกิดอุทกภัยได้ครับก็โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่น้อมนำมาขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติจริงให้เกิดผลประโยชน์กับชุมชนที่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนซึ่งก็มีถึง สิบสี่ คุ้มหรือ สิบสี่ ชุมชนเล็กๆที่มารวมกันในการจัดการก็จะเกิดประโยชน์กับชุมชนอย่างแท้จริงครับ
สร้างความมั่นคงในอาชีพด้านการประมงและความมั่นคงด้านอาหารให้กับเกษตรกร การดำเนินงานประกอบด้วยสองกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำชุมชน ดำเนินการบริหารจัดการด้านการประมงในพื้นที่แหล่งน้ำที่กรมชลประทานจัดสร้างขึ้นเพื่อให้เกิดเป็นแหล่งอาหารประจำหมู่บ้าน โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วม การสนับสนุนให้มีการจัดตั้งกลุ่มชุมชนประมงท้องถิ่น เพื่อบริหารจัดการการบำรุงรักษา การอนุรักษ์ การฟื้นฟู และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำภายในแหล่งน้ำร่วมกัน ตลอดจนสามารถต่อยอดไปถึงการแปรรูปสัตว์น้ำเพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ สามารถสร้างคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน เพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำตามความต้องการของชุมชน โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ผลที่ได้รับ หนึ่ง องค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง ทำให้เกษตรกรมีความมั่นคงในการประกอบอาชีพ จนสามารถสร้างรายได้และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และพึ่งพาตัวเองได้ สอง ชุมชนมีแหล่งน้ำในการผลิตอาหารประเภทสัตว์น้ำไว้บริโภค รองรับการขาดแคลนอาหารในช่วงเกิดอุทกภัย รวมทั้งสามารถสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับเกษตรกรได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน สอง กิจกรรมประมงโรงเรียน ดำเนินการสร้างจุดเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ผลที่ได้รับ โรงเรียนในพื้นที่มีจุดเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ที่สามารถขยายผลด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไปสู่ชุมชนได้
ครับ สวัสดีครับกับผมว่าที่ร้อยตรีณรงค์ฤทธิ์ทองดีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุคานะครับผู้ดูแลโครงการรวมกันสู้อยู่อย่างพร้อม โดยมูลนิธิชัยพัฒนาตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับสำหรับในเรื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะของกรมประมงที่ลงเข้ามาในพื้นที่ ตำบลพุคาของเรานะครับ ชาวบ้านนะฮะก็มีส่วนร่วมในการเลี้ยง บ่อปลาทั้งหมด สิบสี่ บ่อ ก็จะตกลงกันว่า หนึ่ง เลี้ยงเพื่อให้กับสมาชิก ครับผสมพันธุ์ปลาให้กับชาวบ้านที่มีความต้องการ และที่ไฮไลท์ที่ผมชอบมากที่สุดคือ การขยายพันธุ์ปลาตะเพียนปล่อยลงสู่ทุ่งนะครับ เพื่อเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องที่อยู่ทางด้านล่างของตำบลพุคาต่อไปครับ
ครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบขอขอบคุณท่านชลประทานนะที่มาขุดบ่อเลี้ยงปลาให้กับพี่น้องชาวตำบลพุคานะครับ ทางกรมประมงนะครับของจังหวัดได้สนับสนุนพันธุ์ปลานะครับมาลงให้ตามบ่อ สิบสี่ บ่อ เพื่อให้พี่น้อง ประชาชนชาวตำบลพุคาได้มีอาหารมีโปรตีนได้รับประทานนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านประมงจังหวัดและประมงอำเภอนะครับที่ช่วยสนับสนุน พันธุ์ปลาเพื่อมาให้พี่น้องชาวตำบลพุคาได้รับประทานในครั้งนี้ครับและผมขอขอบคุณมากครับ
รวมกันสู้อยู่อย่างพร้อม